ศาสตร์อยู่แล้ว
อืมความน่าจะเป็นนั่นเองนะครับผมกลับมาที่เบอร์มิวด้ากันอีกครั้งหนึ่งนะและโดดเลยฮะโดดที่ห้าอย่างรวดเร็วนะครับผมในรอบนี้
ครับ ใช่ครับเราไปกันเรื่อยๆครับถ้าเกิดเกมเร็วเราก็ไม่รั้งไม่รอเหมือนกันเราก็มอบความบันเทิงให้กับท่านผู้ชมแบบเต็มที่ครับนี่โดดที่ห้าแล้ว
ใช่ฮะ ถูกต้องครับผม ไปจะทับที่กันอีกหรือเปล่าฮะเพราะว่าตอนนี้นี่หลายๆทีมได้ทำการบ้านรอบแรกไปแล้วนะครับ
ครับ
จะมีการเปลี่ยนแปลงไหมฮะ Reverse Red ในรอบนี้นี่จะสามารถชนะไฟได้หรือไม่ต้องมารอดูกันด้วยเช่นกันนะฮะ
อืม
อ่าแล้วนี่ อะไรครับเนี่ยโหเห็นไม่ชัดเท่าไหร่เลยอ่ะเป็นทางฝั่ง เจ วี นั่นเองนะเจอกับ เอ วี อาร์ ฮะอ่ะแล้วลงมาจังหวะนี้ปืนยังไม่มีต้องโดดหนีก่อนเลยไหมเอาเจอปืนแล้วในจังหวะที่จะสวนหรือเปล่าหรือรอ ก่อนดีโอ้ไม่ไล่เหรอฮะเนี่ยโอ้ยังไงล่ะครับหน้าวอยด็อกเจอมาเจอแต่ว่ายิงผิดเหลี่ยมเขาแดดหนีไปได้ก่อนแล้วตรงนี้ตามหาไม่เจอ
ครับ
เอายังไงดีรีเทิร์น ไปแดดไล่จับแต่จับยังไม่เจอแล้วเลสเอาเหมือนจะชนะแฟดเหรอฮะน่ะ
ครับทางด้านฝั่งตัวริเวอร์เรสยิงมาได้ครับในขณะเดียวกันทางด้าน
โอ้
เจ วี กับ เอ วี อาร์ ตรงนี้ยังยังไม่เจอกันเลยนะ
นั่นสิ
วิ่งตามหาแล้วทีมแฟดจบสิบสอง
โอ้แล้วแฟดจบเลย
โอ้โหกลายเป็นทีมแฟดเนี่ยจะหนาวหนาวร้อนๆแทนหรือเปล่า
นั่นสิแล้วเลสชนะแล้วด้วย
เออ
อ้าวมาแล้วยังไงดีครับออกัสขอไปก่อนในจังหวะนี้แต่ว่ายังไกลๆอยู่ไม่เจอตัว
ครับ
ได้ไหมต้องรอดูก่อนครับผมตัดมาที่ไฟตรงนี้ทางฝั่งของโทแดกกำลังหนีเมื่อกี้ดูในส่วนของ V Gaming อยู่เหมือนกันนะกล้องอาจจะตัดไปตัดมารัวนิดนึงเพราะว่าหลายที่เหลือเกินนะทีมไฟในตอนนี้ฮะ
เริ่มมีโดนยิงแล้วครับทางด้านตัวฝั่งวอยด็อกครับแล้วก็ทางด้านเจ
อุ้ย
วีนี่คุมหลังคาอยู่ด้วยแบบนี้ไม่มีปัญหาหรอกลิมิตยิงก้อนไข่มาแต่ว่ามีโปโคอยู่ใกล้ๆครับ
เอ้าเจม
แล้วโปโคทำท่าจะเข้ามาเล่นในบริเวณวงฟ้าคาโตลิติว่าตรงนี้ด้วยแล้วถ้าเกิดเป็ด เอ วี อาร์ ไม่เร็วพอเนี่ย เจ วี ก็มีโอกาสจะโดนโปโคยิงเหมือนกันเพราะเขาขยับมาล้อมแล้วแล้ว เจ วี กลายเป็นโดนยิงแทนเหลือแค่ออกัสกับคูก้าตรงนี้ขยับมาเล่นกับทางด้าน เอ วี อาร์ ต้องเอาให้เคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วยิงรีเทิร์นอยู่แต่ว่ารีเทิร์นก็เหนียวเหลือเกิน
ไม่ยอมฮะ
จุกไปจุกมาจริงๆเขาชุบข้างกำแพงได้ด้วยแต่ว่าตรงนี้เลือกที่จะพันยาก่อนออกัสต้องเคลียร์ครับเห็นแล้วแวบๆดึงกลับมาครบสี่คนแล้วก็เคลียร์รีเทิร์นตรงนี้ไปยังยิงรีเทิร์นไม่ตายอุ้ยไม่รู้ว่าสักยันอะไรมาสุดท้ายโดนยิงตรงนี้เก็บไปได้ครับ
เหนียวเหลือเกินฮะแต่ว่าอย่างที่บอกครับโพโคมาแล้วโอ้โหน่ากลัวเหลือเกินในจังหวะนี้ตามมาจากเบอร์ซี่วิ่งชาร์จมาในจังหวะนี้จะร่วงไปก่อนครับออกัสต้องหนีเอาไงจะสวนได้ไหมครับแต่ว่านี่ฮะโอ้โหไปติดอยู่ข้างวอ
โพโคมาแล้ว เอาดิ ไม่มีปัญหา
แต่คูก้าเอาให้หนึ่งตัวก่อนครับผมในจังหวะนี้ได้มาเพิ่มเป็นเอทีอินเดียเอาไงต่อดีลิมิตร่วงไปแรสร่วงไปอีกหนึ่งสวนคืนได้ไหมลีมอยู่ไหนหาไม่เจอคูก้าตรงนี้โอ้โห
ร่วมเหมือนกัน เก็บริมเก็บริม โอ้โห ไปชุบอยู่พี่ริม
ลีมเอ้ย
ก็คือเขาเข้าไปแค่สามคนนะครับจังหวะตรงนั้นแล้วก็ทิ้งรีมเอาไว้ดึงคนครับแต่กลายว่าตอนนั้น
ใช่
เจ วี ชนะสองไซส์ติดครับอันนี้คือสัญญาณที่ดีของทีมไทยเลย
โอ้ต้องรีบทำรีบไปด้วยนะเพราะว่าไม่งั้นโพโคอาจจะกลับมาเอาอีกรอบหนึ่งก็ได้นะเนี่ย
ครับเนี่ยเขาลงมาแล้วด้วยโอ้แต่ไม่ได้ลงในบริเวณคาโตลิติว่าครับ
นั่นสิ โอ้แต่เรด โฮมบอยฮะเรียกโฮมบอย
สบายอุ้ย
อุ้ยแต่เนมเลตเจ็บตรงนี้ยังไงครับเนี่ยโอ้โหเป็นโฮมบอยที่ได้ยิงมาก่อนในจังหวะนี้แล้วโดนไปหนึ่ง
อืม
elim ทันทียังรวดเร็วฮะเจมบอลได้เจ็บอยู่บ้างแต่ว่ายังไม่ถึงกับ elim ในจังหวะนี้ฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะริเวอร์เลสเพิ่งพูดว่าสบายไปนี่โดนยิงเลยนะครับแล้วหายไปเลยแต่ว่ามีตอนรอบนี้เล่นแบบรอชุบแล้ว
นั่นสิ ครับผม
ถือว่ายังดึงได้อยู่ครับทางด้านตัวริเวอร์เลสครับ
โอ้แต่บุญเจมส์
ต้องทำหน้าที่ค้ำ
เจอไฟ อุ้ย
แล้วสมิงเนี่ยเจอโฮมบอยยกกันมาทั้งหมู่บ้านครับดูเขา dash กันมาเลยนะ
แต่จะ ได้เหรอฮะทันไหม
จะเข้าไปคุมตู้แหละครับตัวโฮมบอย
อ่ะต้องทำครับผม
อืมเนี่ยฮะขยับเข้ามาคุมตู้ไปที่เรียบร้อย
โอ้แต่รถไปแล้วตรงนี้อุ้ยยังไงเคาะหลังมาเจ็บแต่แค่เจ็บนะยังไม่
ยังแข็งรถยังแข็งอยู่
อือ
แล้วก็ในพื้นที่อื่นเนี่ยก็มีเพื่อนที่ชุบชีวิตแล้วด้วยนะครับ
ครับผม
แต่ว่าตัวของ ฝั่งโฮมบอยนี่เหมือนจะตามสุดนะ
แต่ว่าเป็นรถอย่างนี้ไม่น่าทันแล้ว
โอ้โห มัน
ปล่อยแล้ว
มันรับสายตาไปแล้วอะนะฮะเขาก็ยังจะยิงเช็คนะ
เออ เผื่อโดนไงเผื่อสแนปโดนนิดนึงนะฮะ
อืม นี่ฮะปล่อยสมิงถอยไปแล้วก็บุญเจมก็ยังล้อเล่นในบริเวณนี้อยู่เล็กน้อยครับสเกลอยู่ โอลิเวอร์เลส กดทีมแฟดมาได้แต่ว่ามาเจอโฮมบอยตรงนี้โดนยิงในมุมที่คาดไม่ถึงด้วยเลยครับแล้วกลายว่าโดนตัดไปหนึ่งคนก่อนเหมือนว่าในบริเวณที่เคลื่อนที่เนี่ยไม่ได้การไม่ได้ตั้ง ice wall ไม่ได้อะไรไว้ด้วยนะ
โอ้แต่นี่ฮะจังหวะ team fight ที่ดู replay กันอยู่เมื่อกี้นี่เลยครับทางทีมแฟดครับ
ครับลงมาเล่นบริเวณตรงนี้เลยครับบริเวณมิวเนี่ยที่ก่อนหน้านี้เพิ่งถูกโฮมบอยมาไล่ออกไปนะครับแล้วเจอทีมแฟนนี่ถือว่าเป็นริเวอร์เลที่คมกว่าเยอะไม่เสียใครไปด้วยครับ
เขา อืม ใช่ แล้วคือทั้งสองทีมตอนนี้กำลังเป็นทีมที่มีปัญหาเรื่องไม่ชนะ team fight ทั้งคู่ด้วยนะแล้วเลสชนะมาได้แต่ว่าโอ้โห
อืม
fight ต่อมาเจอโฮมบอยกดดันใช้ได้เลยฮะ
มองว่าเอาตัวรอดมาได้ก็โอเคแล้วนะฮะ
อืม เจวีมีหก elim นะครับหลังจากจบ
ครับ
fight ในบ้านนัวนั่นมานะครับผมเรียกได้ว่า รอบนี้ไม่โดนโถมเร็วแล้วเสียเปรียบแล้วนะครับหลังจากที่แบบว่าโอ้โหจบ team fight หนึ่งโดนโปโค่มานัวต่อนี่ก็คือ <laughs> ยังเอาชนะออกมาได้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะฮะ
ใช่ครับ
แต่โปโคก็
นี่ฮะโพโค
save เนาะเมื่อกี้
นี่ยังวนกลับมาคาตูริติว่าอยู่นะโพโคกลับมาฟาร์มเริ่มต้นในพื้นที่ตรงนี้นะครับ
อืม ครับผม ไป
แล้วก็เดี๋ยวน่าจะได้ขยับออกไปเรื่อยๆ
โอ้โหเหรียญเยอะเหลือเกินนะโปโค เก็บมานี่ขนาดว่าเขาไปเสียมาสามเลยนะ
อืม
เก็บเหรียญคืนมาได้เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ
ครับ
อ่ะ วีเกมมิ่ง ยังไงครับรอบนี้หลุดพ้นมา
อีกรอบ
เออแต่
ตั้งแต่เขาปรับวิธีการเล่นมาตั้งแต่สักโดดที่สามเนี่ยก็ยึดวิธีนี้มาตลอดนะครับแล้วก็ได้มาสี่
อืม
elim ด้วย
ใช่
เบรกกันสักครู่ช่วงนี้ถือว่าไม่มีการยิงกันนะครับ
อืม
ให้ผ่อนคลายกันหน่อยสำหรับทีมแข่งแล้วก็คนดูด้วยเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยโหเสียงปืนดังตลอดเวลาเลยครับ
ใช่โอ้โหต้นเกมนี่ไฟกันนัวไม่พักนะยิงกันแหลก ตอนนี้ก็กลับสู่ช่วงสถานการณ์ปกตินะครับทุกทีมก็เริ่มฟาร์มกันไปก่อนนะฮะอ่าลาสมิงดึงเพื่อนมาได้แล้วนะครับ
ใกล้ๆมีนี่ไง
เอ้ยจะเอ๊ะอ้าวยังไงล่ะครับน่า
ใกล้ๆมีลิมิตแล้วก๊อตไข่ครับโดดมาจากบริเวณสุสานแล้วโดดกันมาเต็มล้อมแต่ว่าเข้าประตูวาร์ปไปแล้วครับตรงนี้แล้วที่จะวาร์ปถอยออกมาครับทางด้านตัวของลิมิตเพราะว่าเล่นอยู่ในพื้นที่นี้คนเดียวด้วยครับต้องพยายามดึงให้เพื่อนตามเข้ามาล้อมในล้อมอีกทีให้ได้แต่สุดท้ายน็อกดาวน์ลงไปจากฝีมือของก๊อตไข่ครับ
อุ้ย วาร์ปเหรอ ไม่ไหวจริงฮะจังหวะก๊อตไคโดดมาเปิดแล้วเห็นพอดีฮะเหลี่ยมเช็คตรงนี้ โอ้โห
โอ้ยแต่โปเตเต้ลงไปเล่นนะ
นั่นสิ
โปเตเต้ลงไปเล่นอยู่ครับแล้วก็โดนยิงมาตรงนี้แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นน็อกดาวน์มีโอกาสที่กระโดดแทรกกลางวงไปด้วยแล้วเขาไปเก็บทางด้านตัวรีเทิร์นตรงนี้มาได้ลิมิตก็ถูกดึงเข้ามาแล้วด้วยครับกำลังจะเก็บ
อุ้ยสวยฮะ
เอ วี อาร์ ตรงนี้ไปอีกหนึ่งคนเหลือแค่สามคนให้เคลียร์ครับมีโอกาสค้ำหน้าอยู่
โอ้แต่ว่าต้องรีบๆขยับหลอกๆหน่อยฮะเพราะว่า เอ วี อาร์ พยายามจะเอาบนหลังคาให้ได้เหมือนกันนะฮะนี่แหละฮะ
ยากหน่อยครับเพราะว่าตัวออกัสนี่อยู่พื้นที่สูงกว่าเยอะแล้วตรงนี้โดนระเบิดดักหน้ามาออกัสบอกว่าขอแค่ปืนนี้ปืนเดียวครับแล้วเข้ามายิงตรงนี้เก็บไว้ได้ได้เข้ามาเล่นต่อด้วยออกัสเอาให้อีกหนึ่งคนน้องดาวตรงนี้แล้วเก็บทางด้านตัวของรัสไปได้ครับเหลือแค่คนเดียวเท่านั้น
อุ๊ย เอ้า
เอ วี อาร์ ตรงนี้พื้นที่นี้ไม่น่าจะรอดเลยครับเจวีตามเข้ามาเคลียร์ทั้งหมดครับเก็บทางด้านตัวไวด็อกไป
จังหวะเมื่อกี้นี่คือแดชผ่านหน้าห้องไปแล้วพอเห็นไม่มีใครอยู่ปลายหลังห้องนี่คือหันเช็คขวาทันทีเลยนะเรียกว่าเป็น reaction นะ
ใช่ครับ ต้อง snap อยู่แล้วเพราะพื้นที่ที่วิ่งไปเนี่ยมันเห็นซ้ายทั้งหมดเหลือแค่ขวาที่มันติดกำแพง
อืม ขวาที่ไม่เคลียร์ใช่
ก็เลยต้องยิงเคลียร์ตรงนั้นก็เป็นออกัสที่ save ตรงนั้นมาได้เลยครับเอาตัวรอดตรงนี้มาครับเหลือแค่รีเทิร์นคนเดียวกลับมากดตู้อีกแล้วแล้วมีแค่เหรียญแค่ชุบได้คนเดียวด้วย
เอวีอาร์ ใช่คือตอนนี้คือ เอ วี อาร์ เนี่ยสภาพค่อนข้างย่ำแย่นะออกไปตรงไหนก็โดนไล่ยิงมาตลอดเลยนะแต่ยังไม่ยอมจบง่ายๆนะฮะ
ครับ อืม
ดึงเรื่อยๆฮะ
ดึงกลับมาครับวอยด็อก วอยด็อกนี่โดนชุบมาห้าครั้งแล้วนะ second chance ครับห้าครั้งไปแล้ว
ก็ดูว่าจะสามารถแก้ตัวกลับมาได้หรือเปล่านะฮะตอนนี้โพโค่
อืม
ขยับมาค่อนข้างที่เปิดเลยนะครับในเอทีอินเดียฮะ
ครับ ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจบางทีแถบมันขึ้นเราไม่ได้มองนะแต่เนี่ยมันเห็นตัวเลขแล้วมันดูแปลกๆนะครับ
อุ๊ย ใช่ ใช่ รีเทิร์นโดนยิงไปเมื่อกี้นะโดยทางฝั่ง เจ วี นะฮะ
ก็ยังดีที่เรียกไวด็อกกลับมาก่อนไม่งั้นก็จะจบอันดับสิบทันที
ถูกต้องครับ อ่ะไป ยิงกันเยอะก็จริงแต่ว่าออกแค่สองทีมเท่านั้นนะครับในตอนนี้ทางฝั่งเจวี
อ้าวแล้วเจวี
กระโดดมาเจอ ไอ เจ เหรอ
วาร์ปนะอันนี้โปเตเต้
อุ้ยยังไง
แล้วให้เพื่อนตามมาครับรอเล่นกับไอเจครับ
โอ้แต่ว่าทางฝั่งคูก้าขับไปประชิดเรมิวเลยฮะแต่ว่ายังไม่เข้าตรงๆเรื่องที่จะอ้อมก่อนนะค่อยๆไล่ต้อนครับ
ครับ
จากหลังมาหน้านะครับโอ้
ค่อยๆล้อมแต่เขาดีดหนีหมดแล้วครับแบบนี้
นั่นสิฮะ
ไม่น่าจะดีดตามด้วย
ต้อง ใช่ต้องยอมปล่อยเลยไหมฮะ
ปล่อยครับเรียกแม็กลอรี่มาคนหนึ่งมาลงพื้นที่ทางด้านหลังนะครับไอเจ
ก็ยังคงเป็นสไตล์ของเขาเหมือนเดิมเนาะเลี่ยงการปะทะช่วงต้นไปก่อนนะครับ
อืม ครับอ่าแล้วเปิดประตูวาร์ป
เพราะว่าของไม่พร้อม
เจวีเห็นประตูวาร์ปหรือเปล่าครับ
มีเสียงกระสุนลอยมาเมื่อกี้นิดนึงนะฮะ ผ่านหน้าไป
น่าจะพยายามเข้าวงให้ได้แหละตัว ไอเจ
โอ
ก็ที่เรี้ยกคนลงมาก็เพื่อที่จะเข้าวงครับรอยโดนยิงอยู่แล้วพริบตาเดียวนี่หายไปสามครับเหลือแค่แต่หน้าตัววีทานคนเดียววีทานบอกขึ้นมาก่อนได้ไหมโอเคเป็นศัตรูครับรอเพื่อที่จะซ้ำแต่หน้าตัวเมอร์ซี่เล่นอยู่ในบริเวณวงนอกคนนี้แหละที่ชุบทางด้านสิบแปดเดียแล้วดึงสิบแปดเดียขึ้นมาได้ครับ
ย
วี เจ เอ็ม เสียเปรียบสุดๆเลยแต่ว่าดึงคาบีกลับมาได้หนึ่งคนเหมือนกัน
ปัญหาคือน่าจะแค่เหลือรอเวลาอย่างเดียวแล้วครับโปโค่ตอนนี้หย่อนระเบิดเข้าไปฮะตรงนี้พยายามจะพังวอลแล้วรอเก็บงานให้เรียบร้อยในจังหวะนี้หมดเลยฮะ
หมดเลยครับ น่าจะไม่เหลือรอสักคนแน่ๆสิบแปดเดียเจอคนหนึ่งเหลืออีกห้องหนึ่งที่ต้องเคาะเคาะแล้วยิงตรงนี้มาวีเกมมิ่งจบอันดับสิบครับในขณะเดียวกันก่อนหน้านี้นิดเดียวเนี่ยตัว
ใช่ อื ม
เอ วี อาร์ ดึงกลับมาครบแล้วเป็นสี่คนแล้วนะ
ครับผมแต่ว่า เจ วี ก็ยิงได้อีกหนึ่งอีลิมไปนะฮะแลกไปฮะ โอ้โหโคจังหวะเข้าทำเมื่อกี้นี้เล่นแบบใจเย็นมากๆเลยนะค่อยๆเคาะคนนึงเคาะคนนึงรอสแนปยิงนะเผื่อใครโดดออกมานะเมื่อกี้
ครับ อืม แล้วก็ชูพลัสกลับมาด้วยครับตรงนี้นะโปโควันนี้สมกับเป็นทีมที่เล่นได้ดีที่สุดในสี่ตัวแรกจริงๆแล้วอยู่ในพื้นที่วงด้วยครับ
ครับผม โอ้โห
เจ วี ก่อนหน้านี้มีปะทะอยู่เหมือนกันแต่ว่ากำลังจะเข้ามาทางด้านบริเวณแพนเตชั่นนะครับบริเวณเขื่อนครับ เอ วี อาร์ อยู่ข้างบนรีเวเลสอยู่ขวา ทางด้านของแรงกิ้งกับ พี อี อยู่ห่างไกลวงสักนิดหนึ่งครับน่าจะรอวงมันบีบเล็กกว่านี้แล้วค่อยเข้านะเพราะขอบวงอันตรายครับตอนนี้ ต้องให้ทีมที่อยู่บริเวณขอบเนี่ย ขยับเข้าไปข้างในก่อนครับ
ครับผม อ่ะสิบสามวิลิมนะทางฝั่งของ เจ วี ตอนนี้
แต่เห็น
อุ๊ย
เหมือนจะเห็นส้มหล่นครับตรงนี้ทางด้านฝั่งตัว เจ วี จะเลือกที่จะตามไหลไปในบริเวณตรงนั้นเลยหรือเปล่าแต่ยังไงการเข้าวงก็ถือว่าเป็นเป้าหมายพวกเขาอยู่แล้วครับ ถนนเส้นเดียวตรงนี้บริเวณสะพานไม่มีใครดักด้วยครับ
นั่นเนี่ยแล้วโอกาสได้ดักคนเข้ามาแต่ว่าตรงนี้เจออยู่กับทางฝั่งของเรมิวโดนเคาะหลังไปฮะ เอ๊ะเห็นแล้วหรือเปล่าเห็นเลยเห็น ไอ เจ อยู่สองคนตรงนี้ฮะทางฝั่งโปเตเต้
ต้องเคลียร์ก่อนที่จะเข้าวงนะครับเพราะมันเป็นบริเวณขอบแล้วแล้ว
ถูกครับ
return ตรงนี้มาเหมือนจะโดนยิงนะครับฝั่งตัว เอ วี อาร์ ในขณะเดียวกันทางด้าน ไอ เจ ทางด้านตัวเบรนก็ร่วงลงไปเหมือนกันแล้วตามเข้ามาซ้ำตรงนี้หายไปอีกหนึ่งคน
อืม ในวอมีอุ้ย
เหลือตรงนี้มันจะไปรอดอะไรล่ะเพื่อนเอ๋ยิ
นั่นส
โดนระเบิดก่อนละลายไอ้วอลไว้ด้วยแบบนี้กลางไอ้วอลเท่าไหร่ก็ไม่ช่วยครับโปเตเต้ตามไปเก็บตรงนั้นได้ครับ
แล้วทางฝั่งของเรมิวตรงนี้อีกคนหนึ่งก็น่าจะไม่รอดเช่นกันนะโพโคฮะมาให้เหมือนกันนะ
แล้วโพโคกำลังจะออกไปรับ เจ วี ครับ
อุ้ย
เสียงปืนครับคือมุมที่ทางด้าน เจ วี เลือกเข้าเนี่ยจริงๆดีแล้วแต่ว่ามันมี ไอ เจ รอดักขอบอยู่ทีนี้พอยิงกับ ไอ เจ บริเวณขอบเนี่ยโพโก้สามารถที่จะดันขึ้นไปได้ครับแล้วต้องรับมือสองฝั่งด้วยตรงนี้ทางด้านโปเตเต้โดนน็อกดาวน์มาจากโพโก้ที่ยิงมาจากทางด้านหลังนี่แหละครับเก็บทางด้าน
อืม
เอ วี อาร์ ก่อนแล้วมีทางด้านก๊อตคายที่อยู่ข้างหน้ายังไงต้องโฟกัสข้างหน้าก่อนครับตรงนี้ เจ วี โดนบีบแน่นอนครับดูจากรูปแบบพื้นที่แล้วโปเตเต้ยังไม่เสียชีวิตไปครับยังโดนดึงขึ้นมาได้อยู่
โอ้แต่อันตรายมากเหมือนกันนะครับเพราะที่มันค่อนข้างจะเปิดมากเลยนะขยับไม่ดีนี่โดนซ้อนนะ
แต่ถ้าวงมันบีบเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นขอบวงแทนนะ
ใช่ฮะ
มันก็โอเคอยู่ครับแต่ว่ามีโพโคที่ยิงมาจากในวงนี่แหละนี่คือปัญหาใหญ่ครับ
โอ้โห ใช่ แต่มาดูตัวนี้ก่อนครับทางฝั่งแรงกิ้งครับจากกิกกระโดดยิงแรกมาในจังหวะนี้อยู่เหมือนกันทางฝั่ง พี อี Sport แต่ไม่ไหวแรงกิ้งจบที่แปดไปก่อนเลยครับดอนคลายได้สองอีดิมไปตรงนี้
เลือกที่จะพักวงก่อนแล้ววงบีบออกมาครับ ยังตามโพโค่ไปอีกครับวง
อื ม ดูดิฮะโคโค่สบายมาก
คือตอนนี้โพโค่อยู่ตรงไหนครับวงอยู่ตรงนั้นเลยแล้วได้บ้านบริเวณขอบวงตรงนี้นี่สุดยอดจริงครับตรงโพโค่
ใช่ เจ วี จะเข้าก็ยากเลยดิ
อือหือ
รีมดักรออย่างนี้ฮะ
เจ วี อาจจะต้องหันไปเก็บทางด้านตัวของ เอ วี อาร์ ก่อนเลยนะ เพราะ เอ วี อาร์ ตอนนี้จำนวนคนเหลือไม่เยอะแล้วเนี่ยเหลือแค่ลัสคนเดียวครับ อย่างน้อยถ้าเกิด เค วี อาร์ ได้อะหลังมันจะโล่ง มันก็ยังพอจะเล่นพอที่จะวาร์ปได้แล้วนี่เอามาเข้ามาเลย เข้ามาปะทะกับทางด้านโพโคมา แล้วทางด้านโพโครอรับอยู่แล้ว
โอ
เอ วี จบเจ็ดไปก่อน้ครับในขณะเดียวกันทางด้านรีมน็อกดาวน์ไปก็จริงแต่ว่า เจ วี นี่เหมือนจะเสียเปรียบมากกว่าครับ
โอ้เมื่อกี้ยอมตัดสินใจเหมือนดันเปิดวอลเปิดวาร์ปมาเข้ามาหาข่าวเลยนะแต่ว่า
เนี่ย เหมือนจะเหลือแค่คนเดียวไหมเจวี
ใช่คนเดียว
โดนยิงมาตรงนี้กดมาแล้วโทดักจบหกไปครับในขณะเดียวกันทางด้านตัว
เรียบร้อย จบก่อนโอเค
เจ วี จบห้ายังโชคดีสุดๆ
ยังดียังดียังดีฮะ ได้อันดับคะแนนเพิ่มขึ้นก็ยังดีฮะ
อืมไม่งั้นถ้าจบช้ากว่านี้นี่เสี้ยววิครับน่าจะกลายเป็นอันดับหกแทนทางด้านตัวโทดักไปแล้วครับแล้วก็โฮมบอยครับกำลังจะประกาศสักดาอีกหนึ่งครั้งนี่ทำคะแนนไล่ขึ้นมาเรื่อยๆด้วยนะ
นั่นสิฮะ แต่ว่าเรสเราก็ยังอยู่นะตอนนี้
อ่ะแล้วบ้านหลังนี้
ยังไงดีใครจะเป็นผู้ชนะในตอนนี้ก็ทางฝั่งของพีครับ e-sport ในโรลันคาด้านบนคุมโซนเอาไว้อยู่เหมือนกัน
ครับ
และรอดูว่าจะหาใครได้หรือเปล่าในจังหวะนี้ แต่ว่ารอบไม่ขึ้นมาเขารอ
น่าจะนัวน่าจะนัวแต่ว่าพี
อืม
อี ยึดหลังคาอยู่นี่ชิวๆอยู่แล้วครับปล่อยทางหน้าฝั่งตัวโฮมบอยกับตัวของทางหน้าโพโค่นี่ตีกันไปก่อนได้เลยแล้วตัวเองค่อยเข้าไปรับครับ
เอาแล้วครับเจมบอลอยู่กับทางฝั่งไฟส์ด้านหน้านะครับผมแต่ว่าแบ่ง สองสอง เล่นอย่างนี้
รีเวอร์เลสยังเหลือนะ
ใช่
เหมือนจะการันตี top four อีกแล้วครับวันนี้นี่มาทรงนี้ตลอดไม่ต้อง fight แต่ว่าไปได้เรื่อยๆครับแล้วจำนวนคนนี่ค่อนข้างเยอะด้วยจริงๆก็ยังลุ้น Booyah ได้อยู่ครับรีเวอร์เลส
แล้วปล่อยให้เขายิงไปก่อนด้วยยังได้เลยนะครับตอนนี้แจมได้ครับ
ครับ อ้าวแล้วหนีครับพีสปอร์ต
อ้าว
อย่าเรียกว่าหนีใช้คำว่าถอย
โอ้โหดูแอเรีย
ถอยมาอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งแล้วกลายไปว่าตอนนี้นี่ทางด้านริเวอร์เลสดี
แล้วเลส
พี อี ดี เพราะมีบ้านอยู่ครับแต่ว่าทางด้านโพโคกับตัวโฮมบอยนี่ต้องแย่งบ้านกันก่อนครับ
โอ้โห แล้วบ้านในวงนั่นน่ะเป็นทางฝั่งที่เรสเหมือนจะยึดได้แล้วด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
เอาแล้วสิยังไงดี พี eSport ครับตอนนี้ขยับ ขยับ
ไปไปมามา
ยากเลยนะแล้วตรงกลางมันที่โล่งๆมากครับวอลมาก่อนในจังหวะที่ชาร์จมายิงล่วงไปก่อนเลยเจมบาวในจังหวะนี้ไม่ไหวฮะและโฮมบอยฮะโดนแบบนี้ฮะจะไหวหรือเปล่าไม่ไหวแล้วครับจบเลย
อือหือ จบเลยครับ ออกขวาไปทางด้านฝั่งตัวโฮมบอยเพราะอยากจะไปได้บ้านหลังนั้นแหละครับที่ทางด้านริเวอร์เลสมีอยู่ในวงครับและคิดว่าน่าจะตามมาอีกตรงนี้โอ้แล้วริเวอร์เลสเหมือนจะรับมือไม่ทันหรือเปล่าครับมีทางด้านตัวโบโคที่วาร์ปเด้งมาทางด้านหน้าด้วยเอาริเวอร์เลสโดนสอดใจซะแล้วแบบนี้กลายเป็นแซนด์วิชเลยแต่ว่ายังรับ้มือได้อยู่ในระดับหนึ่งเพราะทางด้านตรงนี้ก็โดนน็อกดาวน์ลงไปเหมือนกันส่วนทางด้านริเวอร์เลสก็ยังมีจำนวนคนที่เหลืออยู่ในบ้านอยู่ครับทางด้านนอนคายวาร์ปมาหามุมยิงเจอตรงนี้โอ้โหโดนลุมกินโต๊ะทางด้าน
ใช่ อุ้ย เอาซานวิช โอ
แอล พี ที หามุมยิงอยู่แต่ว่าทางด้านริเวอร์เลสตัวไอ้บอยยังแข็งเสียสมิงไปครับเสียสมิงไปเหลือแค่บุญเจมคนเดียวไม่น่าจะทำอะไรได้แล้วเพราะเขาตามมายังกลางไอ้วอลได้อยู่จะไปปล่อยให้เขายิงกันเองเนี่ยเขาก็ไม่ยิงกันเองอยู่แล้วครับสุดท้ายเป็นหน้าพีกับโพโคที่ต้องตัดสินกันโพโคมีโอกาส double Booyah ครับ
โอ้ด้วยความคงเส้นคงวาของทางฝั่งโพโค่แต่ตอนนี้ดูก่อนว่าจะเป็นยังไงยังไม่จบง่ายๆแล้วทางพี
เหลือสองแต่ว่าพี อี เหลือสี่คนน่าจะต้อง
อี อุ้ย
trade กันมาก่อนครับในจังหวะตรงนี้ทางด้านโบโก้ก็สู้ไม่ถอยแต่ว่าของการเข้าไปน็อกดาวน์ตรงนี้มาแล้วไม่ไหวจริงๆครับโบโก้
พังวอ อุ้ย
Booyah ที่สองไปไม่ถึงครับสุดท้ายเป็น พี อี พังงาขึ้นมาคว้า Booyah ในวันนี้ได้บ้างครับห้า Booyah ไม่ซ้ำทีมเลย
ไม่ซ้ำจริงๆ